เป็นลูกสาวตลกธงทองแดงครับ น้องเพลงศิริวรรณครับ ชื่อเพลงและก็ชื่ออัลบั้มครับ เล่าเรื่องพ่อ
เจ็บหัวตายโหงเป็นลูกพ่อทองทองแดงอดอดอยากอยากปากแห้งไม่อยากอีแลงให้สาว ถ้าคืนอยู่เฉยไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวทนไม่ไหวไม่ได้แล้วเชิญฟังเรื่องราวกันสักเดียวพอชอบตามใจไม่ยุ่งไม่ไปตามใจเจ้ากับแม่ไม่ฮ้อนทำเข้าไม่เคยพาลูกสาวเที่ยวยังเบียนี่เป้าพอทองน่ะเศร้าเลยเชียวลูกเมียกินไรไม่เกี่ยวได้เล่นได้เที่ยวเท่านั้นก็พอ ไก่ชนปลากัดพอไปทุกนัดแพ้ลบเปล่าเปล่าลบมานั่งต่อนอกเข้าพอเอาทุกสิ่งเลยเนาะแม่ไม่หันดาทองเฮือทองฟ้าทำท่าคลอแต่พอเป็นคนหัวหมอขี้หอกขี้ชอเรื่อยไปลูกเมียตลกขอเล่ากล่าวบอกว่าตึงลืนพอกอดเมียน้อยทุกคืนแม่นอนสะอื้นมองหน้าแม่หายาทอแม่ก็หาพอไม่ได้ลุงเอกไปแล้งนายาวให้แล้วแม่จะได้สบายไปเลยน้องเพลงศิริวรรณขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกๆท่านเลยนะคะอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มชุดแรกนะคะของน้องเพลงค่ะชื่อชุดอัลบั้มมาลาเรื่องพอนะคะไก่ชนปลากัดพอไปทุกนัดแพ้ลบเปล่าเปล่าลบมานั่งต่อนอกเข้าพอเอาทุกสิ่งเลยเนาะแม่ไม่หันดาทองเฮือทองฟ้าทำท่าคลอแต่พอเป็นคน หัวหมอ ขี้ห้องขี้ชอ เรื่อยไป ลูกเมียตะลอกหัวเล่าเล่าบอกว่าเต็มกลืนพอกอดเมียน้อยทุกคืนแม่นอนสะอื้นมองมา แม่ อย่าท้อแม่อย่าพอไม่ได้ ลุงเองไม่เล่นนะยาวให้ แล้วแม่จะได้ สบาย ไปเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเพลงศิริวรรณนะคะก็ขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกๆท่านเลยนะคะที่มาให้กำลังใจกับน้องเพลงและก็พี่เดียวนะคะก็วันนี้นะคะน้องเพลงไม่ได้มามอบแค่เสียงเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะยังมีอัลบั้มมาฝากด้วยค่ะเป็นอัลบั้มชุดแรกนะคะของน้องเพลงค่ะชื่อชุดอัลบั้มมาลาเรื่องพอนะคะ ในอัลบั้มนี้มีทั้งหมดสิบเพลงนะคะมีพอรองไว้ด้วยสองเพลงคือเพลงบอกค่ายมือถือและก็คนขี้หึงนะคะ วีซีดีชุดนี้เป็น วีซีดีคาราโอเกะนะคะพ่อแม่พี่น้องบางท่านสงสัยว่าพอได้นำ เอ็ม วี ได้นำนางเอก เอ็ม วี มาจากไหนนะคะไม่ต้องสงสัยเลยค่ะรวมเอ่อเมียน้อยพอทุกๆคนมาเล่นหมดเลยนะคะในอัลบั้มชุดนี้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะน้องเพลงก็ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตในแผ่นละหนึ่งร้อยบาทค่ะแต่น้องเพลงเปลี่ยนใจแล้วค่ะหนึ่งร้อยไม่ขายแล้วค่ะขายเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่หนึ่งร้อยน้องเพลงไม่ทอนนะคะ ค่ะกับแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะคะช่วยสนับสนุนน้องเพลงนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาฟังบทเพลงเพลงต่อไปนะคะที่อยู่ในชุดอัลบั้มลาเรื่องพอนะคะชื่อบทเพลงว่าผิดนัดค่ะ ก็ขอฝากไปด้วยนะคะ มาหลอกให้คอยให้สาวนางทา นัดแล้วไม่มาจะนัดทำไม หนึ่งทุ่มให้รอที่เซเว่นสี่ทุ่มไม่เห็นเป็นใจจะนัดทำไมทำไมคิดมา เธอบอกให้รอเธอจะมารับ ฉันนั่งจ้องมองเข็มนาฬิกา ที่ห้องที่เธอมาคิด แต่ก็นัดแล้วก็ไม่มานัดกันบาบาเสียเวลา มานั่งทนเฝ้า ข้าวไม่ยอมกินเหนื่อยใจเสียจริงกับเธอคนนี้ อุตส่าห์ที่พอมารอเธอกลับมา รักเธอใจทองดีบอกกันดีๆทำไมได้มา จะไม่เชื่อเธออีกแล้วคนดี ขอพอเสียทีมันเสียเวลา ขี้ฮักที่ตายไม่รอแล้วว่าที่คลารีบแล้วกับเธอพี่ชาย กันบาบาเสียเวลา ขอฟังผลงานเพลงผิดนัดด้วยเลยนะคะ มานั่งทนเฝ้าข้าวไม่ยอมกินเหนื่อยใจเสียจริงกับเธอคนดี อุตส่าห์ที่พอมารอเธอกลับมารักเธอใจทองดีบอกกันดีๆทำไมได้มา จะไม่เชื่อเธออีกแล้วคนดี ขอพอเสียทีมันเสียเวลา ขี้ฮักที่ตายไม่รอแล้วว่าที่คราที่เปลอกับเธอพี่จ๋ารักกันบาบาเสียเวลา ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ และก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนเพลงมีซีดีคาราโอเกะของน้องเพลงศิริวรรณนะคะ และก็วันนี้นะคะที่คาดไม่ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณไปถึงพี่เดียวและก็ทางในห้าง